ครับ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังรับชมรายการนะฮะอัปเดตเกษตรนำผ่านทางช่องทางทาง Facebook Live กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ บางท่านที่ติดตามมาตั้งแต่ครั้งก่อนๆอาจจะงงว่าเอ้ยมันเดิมมันไม่ได้ชื่อนี้นะเดิมชื่อ เกษตรต่อยอดนะคะเนื่องจากคราวนี้เราเปลี่ยน เราจะได้รู้นะคะว่าเรื่องของการเกษตรมันมีอะไรอัปเดตบ้างนะคะวันนี้พบกับดิฉันนางสาวนนทิชาวรรณสว่างนะคะผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขต 12 ค่ะวันนี้ท่านปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มอบหมายให้มาพูดคุยกับทุกท่านนะเกี่ยวกับนโยบายที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งเลยนะก็คือนโยบายการผลิตพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ได้มาตรฐานให้เพียงพอเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมนโยบายนี้มันถึงสำคัญมากสำหรับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะ นโยบายนี้ต้องมันมี keyword อยู่2คำนะคะที่จำเป็นก็คือเรื่องคำว่ามาตรฐานกับคำว่าเพียงพอนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมมันถึงสำคัญนะคะต้องเรียนอย่างนี้ว่าในส่วนของปัจจัยการผลิตทั้งหมดเนี่ยถ้าเราลองหลับตานึกถึงภาพดูนะคะว่า ถ้าสมมติดินดีน้ำดีอะไรดีหมดเลยแต่ว่าตัวพันธุ์มันไม่ดีไม่ว่าจะเป็นพันธุ์พืชหรือพันธุ์สัตว์เนี่ยทุกอย่างที่ทำไปมันสูญเปล่านะคะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองให้ความสำคัญกับนโยบายเรื่องนี้มากๆนะคะ ถามว่าทำไมถึงมีผู้ตรวจเขต 12 ทำไมถึงมีนโยบายนี้นะต้องเรียนอย่างนี้ค่ะในเขตตรวจราชการทั้งหมดที่แบ่งออกเป็น 18 เขตตรวจราชการนะคะซึ่งจะสอดคล้องกับสำนักนายกรัฐมนตรี ดิฉันรับผิดชอบในเขต 12 นะซึ่งจะมีอยู่ 4 จังหวัดด้วยกันนะคะก็คือมีร้อยเอ็ดขอนแก่นมหาสารคามแล้วก็กาฬสินธุ์นะคะนี่ จากการมอบหมายเนี่ยมันจะมี 2 มิตินะคะคือให้ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มอบหมายให้ดูเรื่องของ เขตตรวจคือพื้นที่กับเรื่องมิติในเชิงนโยบายสำหรับดิฉันเองได้รับมอบหมายให้ติดตามโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับนโยบายผลิตพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ได้มาตรฐานให้เพียงพอนะทีนี้เรามาดูสไลด์หน้าแรกกันนะคะว่านโยบายเรื่องนี้ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขับเคลื่อนไปยังไงในเมื่อ ในปี 2566 นะคะ ปีที่แล้วนะคะในปี 2566 นะคะเนื่องจากเราปิดปีงบประมาณไปแล้วเนี่ยมีกรมที่เกี่ยวข้องอยู่ 3 กรมเกี่ยวกับการขับเคลื่อนนโยบายนะคะก็คือเรื่องของพันธุ์พืชก็คือเราเป็นในเรื่องของข้าวนะคะซึ่งก็จะเป็นความรับผิดชอบของกรมการข้าวนะคะ ในปีที่ผ่านมานะคะสิ่งที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตั้งเป้าให้กรมการข้าวขับเคลื่อนนะคะก็คือเรื่องของการไปส่งเสริมการผลิตให้ศูนย์ข้าวชุมชนผลิตพันธุ์ข้าวให้ได้ไม่น้อยกว่า 60,000 ตันนะคะแล้วก็ส่งเสริมศักยภาพการผลิตศูนย์ข้าวชุมชนให้ได้ไม่น้อยกว่า 600 แห่งนะทีนี้เรามาดูว่าทำไมถึงต้องไปลงที่ศูนย์ข้าวชุมชนนะคะเราไปดูกันที่ตัวสไลด์เรื่องของปริมาณความต้องการเมล็ดพันธุ์ข้าวกันนะคะอันนี้อยากให้ผู้ชมที่ติดตามทาง Facebook Live จะได้รู้ว่าเอ๊ะทำไมที่มาที่ไปของการ เรากำหนดนโยบายนี้ขึ้นมาทำไมเราถึงเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมถึงต้องไปลงที่ศูนย์ข้าวชุมชนนะมาดูในภาพรวมทั้งประเทศนะคะของการต้องการใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวถ้าคำนวณง่ายๆนะคะคำนวณง่ายๆถ้านาปีนาปรังรวมแล้วเนี่ยเราจะผลิตเราจะปลูกข้าวประมาณเอาเม็ดกลมๆนะคะประมาณสัก70ล้านไร่เราก็คำนวณจากสมมุติว่าเกษตรกรใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวโดยเฉลี่ยประมาณ20กิโลต่อไร่นะคะก็จะตกประมาณ1,400,000 ตันต่อปีที่ต้องการใช้เมล็ดพันธุ์ที่ดีนะคะ ทีนี้มาดูว่าในส่วนของการภาคการผลิตนะคะว่ามีใครที่เกี่ยวข้องกับการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวบ้างนะคะ ในส่วนของปัจจุบันนี้นะคะในส่วนของกรมการข้าวเองเนี่ยด้วยกำลังการผลิตเนื่องจากกรมการข้าวเองใช้เงินทุนหมุนเวียนนะคะซึ่งก็จะมีเงินสำหรับ cash flow สำหรับการผลิตเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยประมาณสักไม่กี่พันล้านบาทนะคะมีเงินจำกัดผลิตได้โดยเป้าของปีที่แล้วเนี่ยประมาณ 95,000 ตันเท่านั้นจากความต้องการทั้งประเทศล้านสี่ทีนี้เมล็ดพันธุ์เนี่ยถ้าเราจะจับหลักง่ายๆนะคะในล้านสี่ไม่ได้หมายความว่าเกษตรกรซื้อทั้งล้านสี่นะคะมันจะแบ่งเป็นครึ่งครึ่งก็คือ 700,000 ตันเนี่ยเกษตรกร เก็บเอาไว้ใช้ในปีถัดไปเองไม่ต้องซื้อส่วนอีก 700,000 ตันก็คือต้องการซื้อเพื่อมาปลูกในแปลงของตัวเองนะคะทีนี้ 700,000 ตันที่ว่าเนี่ยกรมการข้าวผลิตแค่ประมาณ 90,000 เศษนะซึ่งปัจจุบันอาจจะขยับมาอีกในปีหน้าอาจจะเป็น 100,000 ตันก็ยังไม่พอเพียงอยู่ดีก็จะมีอีก2ส่วนที่สำคัญก็คือเรื่องของสหกรณ์แล้วก็ภาคเอกชนนะคะอีกส่วนหนึ่งที่เราลืมไม่ได้เลยที่อยู่ในการดูแลของกรมการข้าวเลยก็คือศูนย์ข้าวชุมชนนะคะซึ่งในปัจจุบันเองนี่มีประมาณแค่ประมาณสัก 2,400 กว่าแห่งเท่านั้นนะซึ่งกำลังการผลิตโดยปัจจุบันตอนนี้ก็ประมาณสักแสนกว่าตันซึ่งโดยรวมแล้วทั้ง4 part ทั้งหมดเนี่ยก็ยังผลิตได้อีกได้ผลิตแค่ประมาณสัก 500,000 กว่าก็ยังขาดอีก 100,000 กว่าตันเป็นที่มาว่าทำไมในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่ง โดยกรมการข้าวเองดูแลศูนย์ข้าวชุมชนถึงไปเน้นมุ่งเน้นเรื่องของการส่งเสริมศูนย์ข้าวชุมชนให้ผลิตพันธุ์ข้าวได้มากขึ้นนะคะซึ่งในเป้าของปีที่แล้วเนี่ย เราต้องการส่งเสริมให้ได้อีก 60,000 ตันคือต้องค่อยๆพัฒนาเข้าไปนะกับพัฒนาอีก 600 แห่งนะคะซึ่งจากปีที่แล้วที่ผ่านมาก็พยายามคือได้รับงบประมาณไม่มากนักนะอาจจะมีงบประมาณบางส่วนที่ไปส่งเสริมเรื่องปัจจัยซึ่งก็ไม่ใช่งบประมาณโดยงบประมาณปกติจะเป็นเรื่องของงบกลางนะคะอันนี้ก็จะเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมถึงต้องไปส่งเสริมศูนย์ข้าวชุมชนนะคะเราจะได้เข้าใจตรงกันซึ่งนโยบายในปีหน้าอาจจะต้องมาดูกันใหม่ว่าจะส่งเสริม ในส่วนของศูนย์ข้าวชุมชนต่อไปยังไงในรูปแบบไหนบ้างนะคะทีนี้มาดูในเรื่องต่อไปคือเรื่องของการผลิต พันธุ์สัตว์ให้ได้พอเพียงนะคะพันธุ์สัตว์ในปีที่แล้วเราจะมีอยู่2ส่วนที่เกี่ยวข้องก็คือสัตว์บกก็คือเกี่ยวข้องกับกรมปศุสัตว์นะของกรมปศุสัตว์เองปีที่แล้วที่เน้นย้ำนะก็คือไม่ได้รับงบประมาณมากเท่าไหร่นักนะแต่ก็พยายามที่จะไปมุ่งให้ถูกเป้านะคะก็คือไปเน้นเรื่องของการ ผสมเทียมนะโดยมีเป้าหมายประมาณ 194,500 ตัวนะคะเท่านั้นเองซึ่งถามว่ากรมปศุสัตว์จากการลงพื้นที่นี้ลงพื้นที่ใน4จังหวัด พบข้อจำกัดอยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่องของตัวจำนวนข้าราชการกับจำนวนเจ้าหน้าที่ของกรมปศุสัตว์ในการออกไปผสมเทียมแต่กรมปศุสัตว์เองก็มีวิธีแก้ไขค่ะโดยพยายามหาเรื่องอาสานะคะในการผสมเทียมต้องบอกว่า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมต่างๆที่รับผิดชอบพยายามขับเคลื่อนเต็มที่โดยไม่ได้เอาเรื่องของจำนวนข้าราชการหรืองบประมาณมาเป็นข้อจำกัดนะคะ ทีนี้มาดูนโยบายถัดไปนะคะก็คือเรื่องของ นโยบายเกี่ยวกับเรื่องสัตว์น้ำนะคะเรื่องของ พันธุ์ปลานะอันนี้เป็นเรื่องของกรมประมงกรมประมงปีที่แล้วเขากำหนดเรื่องของตัวชี้วัดน่ะไม่ได้กำหนดเป็นชนิดตัวเนื่องจากสัตว์น้ำเนี่ย คือมันเล็กมากนะเขากำหนดเป็นจำนวนพันก็คือ14พันก็คือขยายพันธุ์ไปนะคะทีนี้ถามว่าทำไมมันถึงจำเป็น เรื่องของพันธุ์ปลาจากการลงพื้นที่นะคะทั้งหมด4จังหวัดนะคะอันนี้แค่4จังหวัดนะคะซึ่งเข้าใจว่าในมีอีกหลายจังหวัดนะคะที่มีการ ทั้งพันธุ์ทั้งสัตว์บกและก็สัตว์น้ำทั้งโคกระบือนะคะโคเนื้อก็ดีหรือเป็นกระบือก็ดีหรือเป็นสัตว์น้ำปลาก็ดีเนี่ยแต่ใน4จังหวัดที่ฉันค้นพบมีสิ่งที่ว้าวอยู่ มี3ชนิดพันธุ์สัตว์น้ำที่บอกว่าว้าวยังไง รายการวันนี้เราบอกว่าอัปเดตเกษตรนำใช่ไหมคะซึ่งเรามักจะได้ยินคำว่า เกษตรตลาดนำการผลิตก็คือเอาตัว demand มากำหนดตัว supply นะซึ่งดิฉันมองว่า อาจจะยังไม่ว้าวพอคือตัวนั้นอาจจะกำหนดแค่ว่าไม่ให้ตัวสินค้ามาล้นตลาดแต่มีอยู่คำหนึ่งที่ฉันมักจะพูดเสมอเวลาลงพื้นที่กับเกษตรกรกับตัวเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องก็คือ เอาตลาดรอการผลิตค่ะ ที่พูดอย่างนี้เนื่องจากว่าถ้าตลาดรอการผลิตเมื่อไหร่เนี่ยสินค้าเราสามารถที่จะกำหนดในเรื่องของตัวราคาได้แน่นอนเพราะว่ามันเป็นที่ต้องการของตลาด ทีนี้บอกว่ามันมีตัวว้าวอยู่3สินค้าเกษตรที่ลงพื้นที่แล้วไปพบเจอแล้วยังไม่เพียงพอกับ ตลาด ตัวแรกเลยก็คือปลาดุกเราอาจจะนึกไม่ถึงนะ ต้องบอกว่าทำไมมันถึงว้าว ไปดูจากการเก็บตัวเลขนะคะของ จังหวัดที่รับผิดชอบเขามีอยู่ตัวหนึ่งคำหนึ่งนะคะเรียกว่าถ้าเราคุ้นเคยตัวย่อคือตัว ROI นะคะซึ่งมันย่อมาจาก Return of Investment นะคะก็คือเรื่องของอัตราผลตอบแทนการลงทุนซึ่ง3สินค้าเกษตรเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตลาดรอการผลิตอย่างเดียว มันไม่ใช่แค่สินค้าไม่พออย่างเดียวแต่ตัว ROI เนี่ยสูงมากตัวแรกอย่างปลาตะเพียนเนี่ย ROI ส่วนมากเราจะคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือตัวเปรียบเทียบจากตัวต้นทุนกับผลตอบแทนที่ได้นะคะตัวปลาตะเพียนเนี่ยตัว ROI สูงถึง 116% นะคะถ้าเราพูดถึงตัวกิโลกรัมถ้าเราจะพูดง่ายๆก็คืออย่างสมมุติลงทุน27 บาทต่อกิโลกรัมเนี่ยเขาจะขายได้ประมาณ 58.32 บาทต่อกิโลกรัมนี่คือปลาตะเพียนนะคะ ส่วนปลาดุกตัว ROI อยู่ที่ 59.70% นะคะต้นทุนอยู่ที่ 40 บาทต่อกิโลนะคะขายได้ประมาณ 63.88 นะคะ ส่วนกุ้งก้ามกรามนะคะกุ้งก้ามกรามนี่ตัว ROI อยู่ที่ 53.35 นะคะต้นทุนนี้สูงนิดนึงเนื่องจากตัวอาหารแพงนะคะต้นทุนอยู่ที่ 164 บาทเศษนะคะขายได้อยู่ประมาณ 252 บาทเศษนะคะที่บอกว่าอันนี้มันเป็นตัวที่น่าสนใจยังไง อันนี้แค่ไปลงพื้นที่แค่4จังหวัดนะคะ ที่บอกว่าตลาดรอการผลิต อย่างตัวปลาตะเพียนเองเนี่ยเราต้องยอมรับในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะธรรมชาติในการบริโภคนะคะอุปนิสัยในการบริโภค ของทางภาคอีสานก็คือเอาปลาตะเพียนไปทำปลาส้ม ซึ่งโดยเฉพาะจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยมีความต้องการสูงถึงขนาดต้องนำเข้าจากจังหวัดอื่นๆ ซึ่งดิฉันมองว่าอันนี้มันเป็นโอกาสอันสูงมากๆเลย ทีนี้มันติดกับดักเรื่องอะไรคะที่ทำให้ไม่สามารถที่จะผลิตได้พอเพียง อันนี้เอาเรื่องปลาตะเพียนก่อน ก็คือเรื่องของลูกพันธุ์มันไม่พอเพียง อันนี้ก็จะไปโยงไปถึงตัวมาตรฐานตัวเรื่องนโยบายที่ทำไมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ถึงให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนโยบายเรื่องของการผลิตพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ให้ได้มาตรฐานแล้วก็เพียงพอนะคะ ถ้าเกิดเราสามารถที่จะผลิต ลูกพันธุ์นะคะลูกปลาให้กับเกษตรกรได้เพิ่มมากขึ้น ศักยภาพการผลิตมันก็จะเพิ่มมากขึ้น แต่ต้องเป็นลูกพันธุ์ที่ได้มาตรฐานด้วยที่ฉันพูดอย่างนี้เพราะอะไร มันจะมี pain point อยู่เรื่องหนึ่งในเรื่องของพันธุ์นะคะ มันไม่ได้หมายความว่ามันขาดสักทีเดียว แต่ว่ามันขาดลูกพันธุ์ที่ได้มาตรฐาน ที่สามารถจะเลี้ยงแล้วอัตราการรอดสูง หรือว่าอัตราการเจริญเติบโตสูง อันนี้ยังขาดยังไม่เพียงพอสำหรับเกษตรกรนะคะอันนี้คือเรื่องปลาตะเพียนสำหรับปลาดุกเราอาจจะคิดไม่ถึงตอนเราอยู่ภาคกลาง เราก็มีความเราก็จะเห็นทั่วๆไปใช่ไหมคะแต่ทางภาคอีสานแล้วมีความต้องการมากๆ แล้วก็ยังไม่เพียงพออยู่กับการบริโภคของตลาด ไม่ต้องไปนึกถึงเรื่องของการแปรรูปเลยนะคะ แค่ของการขายสดไปเอาไปบริโภคสดในครัวเรือนก็ไม่พอแล้ว ถึงเป็นสิ่งที่น่าท้าทายมากเลยสำหรับปลาสองชนิดนี้นะคะ อีกสินค้าอีกตัวนึงจะ ไม่พูดไม่ได้เลยคือกุ้งก้ามกราม อันนี้ตอนแรกดิฉันว้าวมากเลย คนที่อยู่ภาคกลางเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเออเราไปอยุธยาเราก็ได้กินกุ้งก้ามกราม ราคาแพงด้วยนะคะ ขายเป็นตัวตัวหนึ่งเป็นพัน แต่สำหรับภาคอีสานเองเนี่ย ปรากฏว่าเป็นแหล่งผลิตใหญ่ที่ลงไปแค่ที่เดียวเนี่ยเดี๋ยวจะมีภาพประกอบว่าตอนเราลงพื้นที่เราไปดูที่บ่อกุ้งก้ามกรามด้วย ปรากฏว่าไม่พอค่ะ โดยเฉพาะช่วงเทศกาล ช่วงเทศกาลเนี่ยชาวบ้านเล่าให้ฟังว่า วันแม่ ปีใหม่ วันตรุษจีนแต่พวกนี้ก็แล้วแต่นะจะมีรถวิ่งเข้าวิ่งออกหมู่บ้าน เป็นแบบถนนนี่ไม่ว่างเลยนะคะเพื่อจะไปเหมาทั้งบ่อนะคะในการไปจำหน่ายแล้วก็บริโภคนะคะ ซึ่งถามว่าที่นู่นเราก็ถามว่าทำไมเขาถึงไม่จำหน่ายเป็นตัวใหญ่ๆนะเขาจำหน่ายเป็นไซส์เล็กเขาบอกว่าก็คนที่รับต่อก็เอาขายเป็นไซส์ใหญ่ เพราะเขาต้องการจะลด cost ค่ะ ลด cost เรื่องอะไรคะ เรื่องอาหารปลานะคะ เรื่องของระยะเวลาสู้ปีหนึ่งเขาขายได้2-3 crop ดีกว่า ปริมาณเขาได้เงินเพียงพอ กับการที่ใช้จ่ายในครอบครัวแล้วนะ กุ้งก้ามกรามก็มีปัญหาเช่นเดียวกันค่ะ อาจจะมีปัญหามากกว่า2สัตว์2ชนิดแรกนะคะมากกว่าปลาตะเพียนกับปลาดุกก็คือว่า ตัวพันธุ์แพงค่ะ ตัวพันธุ์ของกุ้งก้ามกรามแพงนะคะ แล้วก็อัตราการรอดต่ำอันนี้เป็นปัญหาใหญ่ของเกษตรกรซึ่งที่ฉันมองว่าอันนี้ก็ทำสรุปไปเสนอท่านปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วนะคะว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมอบหมายไปดูเรื่องของการนโยบายไม่ว่าจะปีต่อไปเนี่ยจะวางเรื่องของงบประมาณในการขับเคลื่อนของพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ยังไงนะคะ ทีนี้ถามว่าวิธีการที่จะทำให้ได้มาตรฐานเพียงพอลงพื้นที่สิ่งที่เป็นปัญหาก็คล้ายๆกับของกรมปศุสัตว์ ก็คือเรื่องของตัวเจ้าหน้าที่กับตัวงบประมาณซึ่งอันนี้ดิฉันปฏิเสธไม่ได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการไหนก็จะพบปัญหาเรื่องของงบประมาณด้วยกันทั้งสิ้นนะคะแต่อันนี้ต้องขอชื่นชมทั้งกรมประมงและกรมปศุสัตว์เลยนะคะว่าไม่ได้ปล่อยให้ปัญหาทำให้การทำงานไม่ได้อย่างกรมประมงเองเนี่ย วิธีแก้ปัญหาอันหนึ่งที่เห็นแล้วมีความรู้สึกว่าอันนี้น่าสนใจแล้วน่าจะต่อยอดให้มากๆเลยก็คือเรื่องของการทำอุปกรณ์เพาะพันธุ์สัตว์น้ำเคลื่อนที่นะคะซึ่งใช้อุปกรณ์ต้นทุนต่ออุปกรณ์ทั้งชุดเนี่ยไม่กี่บาทเองนะคะเขาเอาอุปกรณ์ชุดนี้ไปตั้งเคลื่อนที่ในตาม ภูมิภาคตามท้องถิ่นที่เกษตรกรต้องการเพื่อเป็นแหล่งให้เกษตรกรไปขยายพันธุ์ต่อให้กับ ตัวเครือข่ายนะคะซึ่งดิฉันไปดูมาแล้วมันใช้อุปกรณ์ซึ่งไม่ได้ใช้เทคนิคยุ่งยากมากมายเลยอันนี้ก็เป็นเสียงสะท้อนฝากไปสำหรับคนที่ชมนะคะถ้าเกิดดิฉันเข้าใจว่าคนที่ชมผ่านช่องทางนี้อาจจะมีอยู่2ส่วนใหญ่ๆก็คือคนที่เป็นข้าราชการเองในกระทรวงเกษตรกรหรือว่าสังกัดอื่นก็ตามที่เกี่ยวข้องนะคะกับตัวเกษตรกรซึ่งรับฟังอยู่นะคะก็อยากรับปากเข้ามาแล้วอยากจะฝากความหวังไว้กับที่ ส่วนราชการของพวกเราด้วยค่ะว่าในเมื่อเราดูแล้วว่ามี pain point อะไรมีจุดขายยังไงมี keyword ยังไงในเรื่องของการนโยบายที่จะขับเคลื่อนให้เป็นประโยชน์อย่าง3พืชดิฉันยกตัวอย่างนี้เข้าใจว่ายังมีอีกหลายสินค้าอีกหลายตัวนะคะที่มันสามารถใช้คำว่าตลาดรอการผลิตได้ในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่ามันสามารถจะเพิ่มศักยภาพการผลิตได้แค่ขาดตัวเชื่อมตัวเดียวก็คือเรื่องของ พันธุ์ที่ดีให้ได้เพียงพอฉันเข้าใจว่าเราถ้าเรามุ่งเป้าไปใช้งบประมาณไปในส่วนที่มันถูกต้องมันก็จะทำให้เกษตรกรได้รับประโยชน์ตรงนี้มากที่สุดเลยนะอันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะฝากเอาไว้นะคะก็มันจะมีสินค้าอีกหลายตัวอย่างสินค้าบางตัวอย่างเรื่องข้าวเนี่ยเราจะพบว่ามีปัญหามากข้าวเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้เป็นตลาดรอการผลิตได้เลยนะคะเพราะว่า demand supply กำหนดได้ยากมากนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่สินค้าเกษตรบางตัวที่สามารถทำได้ก็อยากจะให้มุ่งเป้าไปที่ตรงนั้นนะคะทีนี้หน้าถัดไปฉันอยากจะให้ไปดูเรื่อง ลองดูรูปภาพที่กิจกรรมลองดูในพื้นที่นะคะว่า เราไปดูอะไรมาบ้างอันนี้เป็นเรื่องของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเป็นชุมชนอินทรีย์ซึ่งเกษตรกร ให้ความสำคัญเรื่องอินทรีย์เนี่ยฉันต้องบอกว่ามันเกิดจากธรรมชาติของเขาเองไม่ได้เกิดจากโครงการนโยบายของรัฐนะคะเขาเกิดจากการเห็นว่าเราควรจะมีสินค้าที่ปลอดภัยบริโภคซึ่งอันเนี้ยยั่งยืนแน่นอนนะคะหน้าถัดไปค่ะ อันนี้เป็นการลงพื้นที่ที่นครศรีธรรมราช อันนี้เป็นเรื่องของศูนย์ข้าวชุมชนอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งเขาไปเน้นเรื่องของการผลิตพันธุ์ข้าวให้ได้พอเลี้ยงในชุมชนไม่ได้เน้นในเชิงพาณิชย์นะคะ แล้วก็เป็นอินทรีย์ด้วยนะคะ หน้าถัดไปค่ะ อันนี้เป็น อะไรที่ฮือฮามากเลยนะคะ เป็นโคเนื้อที่บรบือเกษตรกรอะไรเนี้ยเริ่มต้นจากโคตัวเดียวเมื่อ 5 ปีที่แล้ว ตอนนี้มีอยู่เกือบ100 ตัว รายได้ไม่ต้องพูดถึงนะคะ ปีหนึ่งเป็น 10 ล้านบาทนะคะ หน้าถัดไปค่ะ อันนี้เป็นที่เชียงยืนนะคะ อันนี้เป็นผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะบ้านมโน อันนี้ที่เขาเอามีกรมประมงเข้าไปช่วยในการใช้เรื่องของการเพาะสัตว์น้ำเคลื่อนที่ไปช่วยนะคะ อันนี้เลี้ยงผักส่วนมากเป็นปลาเบญจพรรณค่ะ เลี้ยงหลายหลายหลายปลาอยู่ในบ่อเดียวกันนะคะ หน้าถัดไปค่ะ นี่เป็นที่กุ้งก้ามกรามที่ฉันพูดถึงนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าหมู่บ้านนี้ก็น่าอยู่ด้วย แล้วก็มีเกษตรกรเป็นกลุ่มที่เข้มแข็งมาก รายได้นี่คือแทบไม่ต้องพึ่งพาอาศัยราชการเลยนะคะ ให้ยกมือว่าใครเป็นหนี้บ้างเนี่ยไม่มีใครยกมือเลยนะ เพราะเขาบอกว่าเขา มีรายได้จากการขายกุ้งเนี่ยเพียงพอแล้ว อันนี้เป็น champion product ที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เรื่องกุ้งก้ามกรามนะคะ หน้าถัดไปค่ะ ค่ะ ก็ สำหรับวันนี้นะคะก็เข้ามาสู่ช่วง ท้ายรายการแล้วนะคะ จริงๆเหลืออีกนโยบายอีก 9 นโยบายหลักซึ่งเป็นนโยบายสำคัญสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คราวที่แล้วภายใต้ชื่อของเกษตรต่อยอดนะคะเราพูดไปถึง 2 นโยบายแล้วนะคะ ก็อันนี้เป็นนโยบายที่ 3 ยังเหลืออีก 7 นโยบาย ซึ่งอยากจะบอกท่านอย่างนี้ค่ะว่าให้กดติดตามไว้ได้เลยว่าอีก 7 นโยบายที่เหลือเป็นนโยบายที่ไม่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยนะคะ แล้วก็ผู้ตรวจราชการแต่ละท่านที่จะมานำเสนอกับท่านผู้ชม ท่านจะต้องติดตามว่าข่าวต่อไปเรื่องอะไรนะเหมือนเราดูว่าเราไปแล้ว 3 episode นะยังเหลืออีก 7 episode แล้วก็ไปดูว่าตอนจบจะไปยังไงต่อ ซึ่งอยากให้กดติดตามเพราะอะไรคะในอย่างที่ฉันเรียนเบื้องต้นว่าผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งมีอยู่ทั้งหมดจริงๆ ถ้าเต็มอัตราคือ 12 ท่านต้องดูแล 18 เขต ในแต่ละเขตตรวจราชการจะมีเขาเรียกว่ามีบริบทที่ต่างกันนะคะแล้วก็สไตล์ของผู้ตรวจราชการที่แตกต่างกันไปนะคะเดี๋ยวมาดูว่าในคราวหน้าจะเจอกับผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านไหน แล้วก็เป็นนโยบายในเรื่องอะไรนะคะแล้วก็สำหรับ วันนี้สิ่งที่ดิฉันพูดไปทั้งหมดนะคะอาจจะแค่ในช่วงระยะเวลาจำกัดนะคะ ก็สามารถจะมีอะไรที่ในเรื่องนโยบายที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตัวรายละเอียดที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะก็สามารถเข้าไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เลยนะคะอย่างนโยบายของปี 66 กรมที่เกี่ยวข้องก็จะมีกรมการข้าวที่เป็นนโยบายหลักๆเรื่องข้าวนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของสัตว์ก็คือเรื่องของปศุสัตว์แล้วก็มีสัตว์น้ำก็คือกรมประมง สามารถถามรายละเอียดเลยว่าแนวทางทิศทางก็ ดิฉันอยู่เกษตรกรบ้านนี้เดือดร้อนเรื่องนี้จะช่วยเหลือใดได้บ้าง ซึ่งแต่ละหน่วยงานก็จะมีหน่วยงานในพื้นที่นะคะกรมการข้าวเองก็จะมีศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวศูนย์วิจัยข้าวนะคะ ส่วนกรมปศุสัตว์ก็จะมีตั้งแต่ปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดนะคะ ของกรมประมงก็เช่นเดียวกัน สามารถติดต่อในพื้นที่ได้เลยนะคะ ท่านติดต่อสะดวกที่ไหนก็ติดต่อที่นั่น แต่ขอเน้นย้ำเลยค่ะว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ความสำคัญกับทุกเรื่องที่เกี่ยวกับปากท้องท่านเกษตรกรแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้สิ่งที่ได้พูดไปทั้งหมดนะก็เป็นความคาดหวังของคนที่มาดำเนินรายการนะคะว่าอาจจะเป็นน่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่รับฟังไม่ว่าจะเป็นของภาคราชการก็ดี ก็ได้นำแนวคิดหรือสิ่งที่ดิฉันได้ไปพบเจอมา ลองไปขับเคลื่อนโครงการหรือว่ากิจกรรมของตัวเองดูว่าควรจะต้องไปในทิศทางใดในปีหน้านะคะสำหรับภาคเกษตรกรเองสำหรับคนเกษตรกรที่เกี่ยวข้องกับพืชที่ฉันพูดไป ก็น่าจะมีจุดประกายความฝันจุดประกายไอเดียว่าอ๋อต่อไปนี้เราควรจะต้องทำยังไงให้สินค้าเกษตรเราเป็นตลาดรอการผลิตนะดิฉันอยากฝากคำนี้เอาไว้ในใจเลยคือตลาดรอการผลิต เราสามารถกำหนดราคาได้เลยนะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของมาตรฐานด้วย ถ้าลงทุนไปตั้งเยอะนะคะ ถ้ามาตรฐานไม่พอหว่านข้าวไป 20 เมล็ด งอกแค่เมล็ดเดียว มันไม่คุ้มกับสิ่งที่ลงไป หรือกุ้งก้ามกรามทั้งบ่อเราลงทุนไป 30,000 ตัว อัตรารอดแค่1,000 ตัวก็ไม่คุ้ม เพราะนั้นมันมีอยู่2คำที่เป็น keyword ที่สำคัญนี้อยากฝากไว้ ก็คือคำว่ามาตรฐานกับเพียงพอนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันในสัปดาห์หน้า เราเปลี่ยนเวลาใหม่นะคะ พบกันในชื่อใหม่นะคะ อัปเดตเกษตรนำทุกวันจันทร์เวลา 8 โมงตรงหลังเคารพธงชาติ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ